กราบสวัสดีครับ นี่คือรายการ Devil Battle ที วี นะครับ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้แคสเกมนะนานมากเลย ก็วันนี้ก็จะมาเปิดการ์ดกันครับ การ์ดที่มันให้ฟรีอะที่เติม ห้าสิบ เติมแลกเชลอ่ะ อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย การ์ดพวกเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดกันนะครับ อะไร บวกศูนย์บวกศูนย์ มันคืออะไร งั้นก่อนอื่นผมขอเปิด top ร้อยแบบธรรมดาก่อนเลยนะฮะ เปิด เปิดไปเลย ตัวอะไรวะ ไม่รู้จัก โอเค เปิดไปครับ ก่อนอื่นเลยนะ ผมขอเปิด สองพันสิบ ก่อนนะฮะ ตัวอะไรแพงสุด โอ้โห ฮิโกอิน แพงอยู่นะ top สามร้อย มีใครต่ำสุดวะ เอ่อ มาเตอร์สเกอร์ อ่านถูกไหมวะ เก้าล้าน ได้แสงหมดอ่ะ บวกสามด้วย อ่า ผมว่าได้ประมาณ เจ็ดสิบ เอ็ม อ่ะ อ่ะ ถ้าผมเดานะ โอเคครับ ไป ไม่มีสูตรอะไรครับ พร้อม จัดครับ โอ้โห โทมัสมูลเลอร์ สี่สิบ เอ็ม ฮะ โอ้โห เฮ้ย ตัวนี้ฝั่งนี้ใช้ได้อยู่นะ กี่บาท สี่สิบ ล้าน ก็ราคา ก็คุ้มแล้วครับ เปิดครั้งเดียวก็คุ้มแล้วครับ โอเค มาดู ศูนย์หก ยูโรกันต่อเลยฮะ โอ้โห คาร์ลอส ผมอยากได้คาร์ลอสกับอันนั้นอะ เอ่อ นี่ เอ่อ วาน เนตตลอยอ่ะ เออ อันนั้นแหละ อยากได้อ่ะ เอ่อ ใครสุดท้าย ไมคอน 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 อืม โอ้โห ไมคอน สิบสาม ล้านเอง โอเคครับผม งั้นผมขอตัดกาก้า พวกนี้ หมดเลยนะครับ เอ่อ ใส่ไป แล้วทำ ทำไมมันเลือกนักเตะ อ๋อ
เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
โอ้ ไม่ได้เล่นนาน อะไร โอเคครับ ไป มาหน่อย คาวรอส ผมอยากได้มานานละ โรเบโต คาร์ลอส มา ยิดเคยิดเคยิดเคโอ้โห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 ยิดเป็ดยิดเป็ดยิดเป็ด โอ้ยยิดเค เอาว่า กาก้า เย็ดโคก โอ้โห นี่กาก้าผมไว้ด้านล่าง โอเคนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในเพจ Devil Battle ที วี นะครับ กราบสวัสดีครับ